สวัสดีตอนเช้าครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ราคาทองคำวันนี้สามารถปิดตลาดในแดนบวกบวกขึ้นมาประมาณ สี่จุดเก้าศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยระหว่างวันราคาขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ไม่สามารถผ่านได้จึงเกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลง อย่างไรแล้วก็ตามราคาอ่อนตัวลงไม่มากนัก แล้วก็ทรงตัวปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ สามารถยืนในแดนบวก ทางนี้ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐที่มีทิศทางอ่อนค่าลง ท่ามกลางปริมาณการซื้อขายที่เบาบางเนื่องจากตลาดเงินตลาดทุนในฝั่งสหรัฐหยุดทำการเนื่องในวันชาติหรือ Independence Day ขณะที่ความวิตกกังวลเกี่ยวกับกรณีข้อพิพาททางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งจะมีการเริ่มจัดเก็บภาษีตอบโต้กันไปมาในวันศุกร์ที่ หก กรกฎาคม ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกดดันการเคลื่อนไหวในตัวสินทรัพย์เสี่ยงในภูมิภาคเอเชีย สถานการณ์ดังกล่าวเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทรงตัวและก็รักษาระดับเอาไว้ได้ อย่างไรแล้วก็ตามนักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์ดังกล่าว รวมถึงคืนนี้จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมของคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งนักลงทุนจับตารายงานการประชุมดังกล่าว เพื่อหาสัญญาณหรือแนวทางในการคุมเข้มนโยบายการเงิน เพื่อเป็นการยืนยันว่าหลังจากนี้ต่อไปธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสองครั้งภายในช่วงสิ้นปีนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งหากรายงานการประชุมมีการยืนยันข้อมูลดังกล่าวอาจจะไม่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำมากนัก แต่หากมีการเปลี่ยนแปลงไปจากที่ตลาดเข้าใจหรือตีความกัน ก็อาจจะส่งผลเกิดการแกว่งตัวหรือความผันผวนของราคาทองคำเพิ่มเติม ภาพรวมการซื้อขายของตัวกองทุนขนาดใหญ่ ตัวกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ แปดร้อยสามจุดสี่สองหนึ่ง ตัน ซึ่งเป็นการถือครองทองคำเท่าเดิมหลังจาก ห้า วันทำการที่ผ่านมา กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัสมีการลดการถือครองทองคำอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบขณะที่ดอลลาร์สหรัฐก็ยังคงเคลื่อนไหวในกรอบเช่นกัน เนื่องจากนักลงทุนจับตาดูสถานการณ์การจัดเก็บภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนที่จะเริ่มขึ้นในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทั้งสองประเทศยังคงมีท่าทีที่ยังคงตึงเครียด ขณะที่ทางการจีนเองมีการออกมาเปิดเผยหรือมีการออกมาประกาศว่าจีนจะไม่ใช่ผู้เริ่มตอบโต้หรือว่าเป็นการยิงก่อน ดังนั้นสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะต้องจับตาดูว่าจะเกิดการจัดเก็บภาษีในวันที่ หก กรกฎาคม มูลค่า สามจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐจริงหรือเปล่า ซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวส่งผลให้นักลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนยังคงจับตา ขณะที่นักค้าเงินยังคงจับตาสถานการณ์ดังกล่าวและก็เลือกที่จะชะลอในส่วนของการเปิดสถานะในตลาดเงินตราเพิ่มเลยส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐเมื่อเทียบกับตะกร้าหกสกุลเงินอยู่ที่ระดับ เก้าสิบสี่จุดห้าสามเก้า หลังจากร่วงลงเมื่อวานที่ระดับ เก้าสิบสี่จุดสามเก้าเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบกว่าหนึ่งสัปดาห์ อย่างไรก็ตามดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนค่าหรือปรับฐานลงไม่มากนักเนื่องจากแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีทิศทางแข็งแกร่งประกอบกับทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐยังสามารถทรงตัวในระดับสูงเนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดยังคงมีท่าทีคุมเข้มนโยบายการเงินสถานการณ์ดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันให้ราคาทองคำขยับหรือดีดตัวขึ้นได้ไม่ไกล ขณะที่ในส่วนของทิศทางของสกุลเงินหยวนที่เริ่มกลับมามีทิศทางแข็งค่าขึ้นหลังจากนักลงทุนตีความถ้อยแถลงของผู้ว่าการธนาคารกลางจีนว่าจะไม่ปล่อยให้ค่าเงินหยวนมีทิศทางอ่อนค่าและจะรักษาเสถียรภาพของค่าเงินหยวนซึ่งการที่หยวนกลับมาแข็งค่ายังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกดดันให้ดอลลาร์มีการอ่อนค่าลง นอกจากนี้นักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์ที่สหรัฐจะมีการจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จากสหภาพยุโรปซึ่งล่าสุดสื่อมวลชนมีการเปิดเผยว่าสหรัฐเองมีการเสนอที่จะไม่จัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์จาก อี ยู หาก อี ยู หรือสหภาพยุโรปยอมยกเลิก ภาษีนำเข้ารถยนต์จากสหรัฐเช่นกัน เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเยอรมนีมีการกล่าวต่อบรรดาผู้บริหารของบริษัทรถยนต์เยอรมนีว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะระงับคำขู่ต่อการเก็บภาษีนำเข้า จาก สหภาพยุโรปหรือ อี ยู แต่อย่างไรแล้วก็ตามยังคงมีการเจรจาหรือต่อรองทั้งนี้ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ดังกล่าวว่าจะมีการจัดเก็บหรือมีการประกาศจัดเก็บภาษีนำเข้ารถยนต์ที่ระดับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่าขณะที่ผู้ประกอบการใน อี ยู อาจจะต้อง ส่งผลกระทบหรือได้รับความเสียหายหากมีการจัดเก็บภาษีดังกล่าวจริงซึ่งสถานการณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการเจรจาทั้งนี้โฆษกกระทรวงเศรษฐกิจของเยอรมนีปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นและมีการบ่งชี้ว่าประเด็นดังกล่าว ขึ้นอยู่กับการดูแลโดยคณะกรรมาธิการยุโรปซึ่งจะมีการประชุมที่กรุงบรัสเซลส์ในฐานะตัวแทนของประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรปหรือ อี ยู อีกครั้ง ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน วาย แอล จี ขยับแนวรับขึ้นมาบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง ในส่วนของแนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนคาดการณ์ว่าราคาทองคำน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเพื่อจับตาผลกระทบจากปัจจัยพื้นฐานโดยเฉพาะมาตรการการจัดเก็บภาษีระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งตอบโต้กันไปมาอย่างไรก็ตามในเบื้องต้นหากราคายังสามารถยืนเหนือโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ประเมินว่าราคายังมีโอกาสขยับขึ้นและก็ขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดใหม่ที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ทั้งนี้แนะนำนักลงทุนอาจใช้โซนดังกล่าวในการเข้าซื้อโดย stop loss หรือตัดขาดทุนบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขายที่แนวต้านระดับ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์บางส่วน แต่หากผ่านได้สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไปในโซน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์